สวัสดีนะคะ ชื่อจัญญาพรค่ะ เป็น HR ของบริษัท World Information Technology นะคะ
แน่นอนชื่อบริษัทน่าจะเกี่ยวกับทางด้าน
ใช่
ไอ ที
ใช่ค่ะ
ครับ
บริษัทตั้งอยู่ที่จังหวัดไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
โซนไหนครับผมขออนุญาตถามโซนนิดนึง
เอ่อสีลมค่ะ
โอเควันนี้คุณจัญญพรนำตำแหน่งอะไรมาร่วม search กับเราครับ
เซลล์หรือว่า Client Solution Advisor นะคะ
จะขออนุญาตเริ่มต้นตั้งแต่การทำ job post เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆด้วย
ได้ค่ะ
งั้นเราไปที่หน้าสร้างประกาศหางานใหม่ครับ เลือกได้สองภาษานะ
อ่า
จริงๆได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เพื่อเข้าใจง่ายเราใช้ภาษาไทยก่อน
ให้ทุกท่านได้เห็นไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดโพสต์งานบน JOBTOPGUN เนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างระบบของ JOBTOPGUN จับกลุ่มเป้าหมายให้เรายังไงนะครับ step แรกเลยนะครับ เริ่มจากชื่อตำแหน่งก่อนนะครับ เราอยากได้ตำแหน่งไหนเราใส่เข้าไปได้เลย
จริงๆจะเห็นตั้งแต่หัวข้อแรกด้านบนที่เป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับ ว่าสามารถเลือกได้ทั้งมีประสบการณ์ก็ได้นักศึกษาจบใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าได้ทั้งคู่ก็สามารถเลือกได้ แล้วก็มาระบุตำแหน่งตามที่คอปเตอร์แนะนำไปนะครับ ตำแหน่งถ้าเป็นทางการคือ Sales Representative อย่างนี้ไหมครับ
Sales Executive ก็ได้ค่ะ
Executive อ่า
Executive ก็ได้ อันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ พอเวลาใส่ชื่อตำแหน่งเข้าไประบบจะมีให้คำแนะนำชื่อที่อยู่ในหมวดหมู่ใกล้เคียงให้ด้วย
อ่า ครับครับระบบบอกว่าเนี่ยคือจับ Sales Executive เผื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าชื่ออื่นๆที่ใกล้เคียงนะครับ ตัวแทนขาย Sales Officer นะครับพวกนี้รวบรวมไว้ให้ ทีนี้มันจะมีชื่อที่ต่างออกไปนิดหน่อยนะครับ ระบบก็จะมีแนะนำมาให้เราเลือกแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณใจพอรู้สึกว่าเอ้ยมันมีชื่ออื่นที่เราเพิ่มได้นะครับ ก็สามารถกดบวก
อ่าเพิ่มเป็น Sales Consult ก็ได้ค่ะ
Sales Consult โอ
Sales Consult
ค่ะ
เคครับ
อันนี้วิธีการคือถ้าพอเราเลือกหมวดพวกนี้ไว้ให้มันแบบว่าชัดเจนนะครับ เราจะเจอฐานข้อมูลจากกลุ่มคนที่ใช่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบมันก็จะไปจับว่าข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งไปถึงใครได้บ้างกี่คนด้วย เดี๋ยวจะได้เห็นตัวเลขกันนะครับ นอกจากชื่อตำแหน่งแล้วครับ มาถึง keyword มีคำไหนที่เราอยากเห็นอยู่ในตัวเรซูเม่ของ
ครับ
candidate ที่เราสนใจไหมครับ
อยากได้เป็นตัวของแอปพลิเคชันเลยค่ะ เช่น Firewall เลยค่ะ
Firewall เลย เราสามารถพิมพ์ชื่อเฉพาะลงไปได้เลยนะครับ
ได้เลยนะครับทางทีมงานเดี๋ยวพิมพ์ให้หน่อยนะครับแอปพลิเคชันกับ Firewall นะครับ
มีโปรแกรมเฉพาะอื่นไหมครับ หรือว่าทักษะ skill ความรู้ความสามารถในการใช้ระบบตัวไหนบ้าง ก็สามารถเพิ่มในส่วนนี้ได้
เน็ต Network ได้เลยค่ะ
Network นะ
Network Wireless
เครือข่ายนะครับ
Network Provider ก็ได้ค่ะ
Network Wireless Network Provider นะครับ
มีตัวอื่นที่เป็นแบบเฉพาะด้านเฉพาะ
อ่า ข้างล่างเลื่อนมาเจอจะเจอกลุ่ม Juniper
Juniper นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อันนี้จะเป็น keyword เทคโนโลยีนะครับ ที่ระบบ JOBTOPGUN จะมีการ suggest คำที่ใกล้เคียงมาให้อัตโนมัติเลยเวลาเราพิมพ์คำไหนก็ทำนะครับ
ครับ
มันก็จะมีกลุ่มคำด้านล่าง
VMware ก็ได้ค่ะ
เมื่อกี้มีคำว่า Juniper ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าหาไม่เจอเราสามารถพิมพ์
เราพิมพ์เองก็ได้
โอเคค่ะ
Juniper คือ J U N I P R อย่างนี้เลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีคำไหนที่ต้องการระบุเป็นพิเศษเพิ่มเติมไหมครับ
เป็น Security Cloud ด้วยค่ะ โอเค ประมาณนี้ก่อนค่ะ
ประมาณนี้โอเคครับ เดี๋ยวคำที่เราใส่เอาไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะส่งผลเวลาเรา search มันจะดึงคนที่มีคำนี้ที่อยู่ในเรซูเม่มาให้เราด้วยนะครับ
ใช่ ในหน้าประกาศหางานระบบก็จะมีการจัดหมวดให้นะครับว่าตำแหน่งนี้อยู่ในสายอาชีพไหนนะครับ เนื่องจากว่าในเรซูเม่ของ candidate เองก็จะมีระบุว่าเขาสนใจสมัครงานในสายอาชีพอะไร ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยระบบระบุไว้ให้ว่าเป็นงานลักษณะแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ หากว่าหมวดหมู่มันอาจจะไม่ถูกต้องตรงกับที่เรากำหนดไว้นะครับ
อันนี้ระบบเลือกไว้แล้วเป็นด้าน Sales ไอ ที นะครับ กับเซลล์ทั่วไป
ประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ ถือว่าอยู่
โอเคถูกต้องค่ะ
คลิกถัดไปได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเบื้องต้นไปนะครับ ระบบก็จะมีการประมวลผล โดยการไป map กับฐานข้อมูล เพื่อโชว์ตัวเลขให้เห็นว่าจากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ที่เรากำหนดไว้ในหน้าแรกครับ กลุ่มคนที่จะเห็นประกาศงานนี้เนื่องจากว่ามีลักษณะงานตรงกับที่เขาต้องการหรือว่าอยู่ในข่ายเนี่ยเมื่อสักครู่ตัวเลขด้านบน สามแสน กว่าท่าน เราก็สามารถพิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้นจากหน้านี้ก่อนก่อนที่เราจะทำประกาศได้ว่าเอ๊ะกลุ่มคนเหล่านี้ใช่หรือเปล่า ถ้าหากว่ายังรู้สึกว่าไม่ตรงมากนะก็สามารถปรับได้ตามเงื่อนไขทางซ้ายมือที่เป็นหัวข้อย่อยไว้ให้โดยการคลิกตรงรูปดินสอนะครับแล้วก็ไปปรับแล้วก็ระบบจะมีการประมวลให้ด้วย อันนี้ก็จะช่วยว่าประกาศของเราเนี่ยเข้าถึงกลุ่มคนที่ใช่จริงไหม อันนี้ก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับงั้นในหน้านี้เราสมมุติว่าข้อมูลทุกอย่างโอเคแล้ว
หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนว่าอ่ะเราดูแล้วเราอยากจะเปลี่ยนไปเอ้ยเอาเซลล์ไอทีอย่างเดียวเอาขายทั่วไปออกก็ได้
ได้เหมือนกัน
ปรับเข้าปรับออกได้ตลอดนะครับพอเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นให้เราใส่ตัวหน้าประกาศงานของเราแล้วนะครับใส่ชื่อตำแหน่งไปอีกทีนึงนะครับหน้าที่ความรับผิดชอบคุณสมบัติที่ต้องการ
ครับ
นะครับ
ก็จะมีบางหัวข้อที่จะเป็นการกรองข้อมูลจากเมื่อสักครู่นี้ที่เป็น สามแสน กว่าคนนะครับ เช่นในเรื่องของวุฒิการศึกษาบ้าง หรือว่าข้อมูลอื่นๆที่เรารู้สึกว่าเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับตำแหน่งงานนี้ก็สามารถใส่เพิ่มเติมไปในหน้านี้ได้ อย่างตำแหน่งนี้เป็นระดับป.ตรีขึ้นไปไหมครับ
ใช่ค่ะ
พื้นที่ทำงานก็อยู่ที่กรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์ครับ ต้องการคนมีประสบการณ์กี่ปีครับขั้นต่ำสูงสุดไม่เกินกี่ปีครับ
สองปีค่ะ
โดยประมาณ
ประมาณสี่ปีก็ได้ค่ะ
เราจะใส่ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมตามที่จำเป็นนะ ช่วงเงินเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ คร่าวๆก็ได้ครับ
ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นนะครับ
โอเค
จะเห็นว่าตัวเลขลดลงไปแล้ว
ประมาณนี้ ครับ
เมื่อสักครู่ตอนแรก สามแสน กว่าเหลือ แสนหก ประมาณ แสนเจ็ด นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราใส่ตัวประสบการณ์บ้าง วุฒิการศึกษาบ้าง ช่วงเงินเดือนบ้างนะครับ ก็ระบบก็จะกรองให้อัตโนมัติเหมือนกัน
แปลว่าใบไหนที่เงินเดือนต่ำกว่านี้หรือสูงเกินไปหรือพื้นที่ไม่กรุงเทพก็จะไม่ได้ถูกส่งไปถึงนะครับ
อันนี้ก็สมมุติว่าข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วในการทำหน้า job post นะครับ เราก็สามารถโพสต์งานรับสมัครงานได้เลย ระบบก็จะมีการยิงข้อมูลเหล่านี้ไปยัง candidate ที่อยู่ในข่ายที่เราสนใจ ทีนี้มาถึงอีกกระบวนการขั้นตอนครับ พอเราทำประกาศเสร็จแล้วเราอยาก search เลยเพราะว่าเป็นตำแหน่งเร่งด่วนถูกไหมครับตำแหน่งนี้หามานานหรือยังครับคุณจันยพรครับ
นานแล้วค่ะ
สามารถใช้ one click search ฮะดูจากหน้านี้แล้วก็คลิกไปค้นหาเรซูเม่ที่เราสนใจได้เลย อันนี้แบบง่ายๆเลยเห็นไหมทุกขั้นตอนจบอยู่ในระบบเดียวนะไม่ต้องเปิดกลับไปกลับมาหลายๆหน้าด้วยนะครับ
ที่หามานานนี่ความยากตำแหน่งนี้อยู่ที่อะไรครับเราอยากได้คนแบบไหนหรือสเปคแบบไหนครับคุณจันยพร
เอ่อเราอยากได้คนที่เป็น senior ดูแลลูกค้าในกลุ่มธนาคาร
ที่ต้องการคนที่มีประสบการณ์ที่เคยดูแลในสถาบันการเงินมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เบื้องต้นเมื่อสักครู่จาก keyword ที่เราใส่ไว้กับข้อมูลชื่อตำแหน่งงานนะครับ พอเรา one click search มาระบบก็จะลิงก์มาสู่หน้าของการค้นหาเรซูเม่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจับเบื้องต้นได้
อืม ค่ะ
ห้าพัน กว่าเรซูเม่เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันดีกว่าว่ากลุ่มคนที่ระบบจับมาให้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับตรงไหนเพิ่มเติมบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูสักหนึ่งท่านครับท่านนี้ครับเป็น
ครับ
Sales Executive นะครับ ตัว keyword ทั้งหลายที่เจออย่างเช่น ตัวทักษะด้านคอมพิวเตอร์นะฮะ Security แล้วก็ตัวทักษะอื่นๆที่อยู่ในระบบนะครับ เป็นงานทางด้าน Sales Executive ด้วย มีระบบ Network ด้วยนะ ตัว Cloud ตัว Server ตัว วี เอ็น ซี ด้วยนะครับ ตัวข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย ถ้าดูคุณสมบัติเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะฮะคุณจัญญพร อยากเพิ่ม
คุณสมบัติได้ค่ะ
ได้
ได้ผ่านค่ะ
โอเค
ขอผ่านเลยนะนะฮะ
อันนี้ก็ประสบการณ์สี่ปีด้วยนะครับ
ครับ ดูตัวอย่างสักท่านหนึ่งดูคุณสมบัติก่อน ท่านนี้ Senior Sales Executive ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสายงานด้าน ไอ ที มี Firewall Security ด้วย แล้วก็ตัวอื่นของระบบนะฮะ แล้วก็พบ keyword ในเรซูเม่นี้ก็จะมีตัวแทนขายโครงการด้วยเป็น Sales Person Firewall Security นะครับ เป็นสายงานทางด้าน ไอ ที นะครับ ช่วงเงินเดือนอยู่ในฐานที่ต้องการนะครับ อยู่ในประมาณนี้ ท่านนี้ประสบการณ์ก็สูงหน่อยเนาะ สิบ ปีขึ้นไป แต่ว่าอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าองค์ความรู้แล้วก็ช่วงฐานเงินเดือนที่กำหนดเมื่อสักครู่
ค่ะ
ถ้าคุณสมบัติประมาณนี้ถือว่าอยู่ในข่ายของ candidate ที่เรากำลังมองหาไหมครับ
น่าสนใจเลยค่ะเดี๋ยวซื้อเลยคนนี้
โอ้โหเนี่ย
<laughs>
ตัวเลยอยากได้นะครับอยากลองใช้ตัวกรองอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับ
ครับอ่าจริง
ที่แบบเพื่อให้แบบรู้สึกว่าใช่มากขึ้นในทางซ้ายมือจะมีเงื่อนไขอยู่หลายตัวกรองเลยที่สามารถใช้ได้เช่นเรื่องภาษาเรื่องของประสบการณ์ เรื่องของวุฒิ
ๆเงินเดือนพื้นที่นะครับก็จะมีให้เลือก
เอ่ออยากกองเป็นประเภทธุรกิจอยากได้คนที่มาจากธุรกิจสายเดียวกันนะคะ
ได้ครับก็คือเป็นกลุ่มไอที
การเงินใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไอทีกับการเงิน
ไอที่ใช่ค่ะ
แล้ว
คือบริษัทด้านไอทีแต่ว่ากลุ่มลูกค้าของเขาคืออยากได้พอร์ตแบบบริษัทด้านการเงินมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเวลากรองวิธีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือเราจะค่อยๆกรองไปทีละตัวเราจะไม่ใส่ตัวกรองทั้งหมดแล้วก็ search ทีเดียวเพราะว่าจะทำให้ข้อมูลบางส่วนเนี่ยอาจจะหายไปนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลบางอย่างของ candidate เองที่อาจจะไม่ตรงกันจาก ห้าพัน กว่าเมื่อสักครู่พอเราใส่สายงานเข้าไปก็จะพบอยู่ประมาณเกือบเกือบ สองพัน เรซูเม่ก็ยังไม่น้อยนะนะครับก็จะมีโชว์ขึ้นมาแต่ว่าเป็นธุรกิจทางด้าน ไอ ที ก่อนนะครับอย่างท่านนี้ Sales Executive ครับก็จะเป็นท่านเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันไปในช่วงแรกเป็นท่านเดียวกันแสดงว่าท่านนี้คุณสมบัติก็ยังตรงอยู่ท่านนี้ก็เป็นท่านเดียวกันเมื่อสักครู่นี้ที่ยังอยู่ฮะที่บอกว่าจะซื้อเลยยังอยู่นะ
ค่ะ โอ้ อยู่
คือถ้าเกิดครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในบริษัทด้านไอทีมาก่อนนะครับก็คือจะถูกจับมาให้เลยนะ
<laughs>
อืม
ครับอย่างบางคนอาจจะเป็นบริษัทล่าสุดเลยอย่างนี้ก็จะถูกโชว์ขึ้นมานะครับ
ถ้าคุณสมบัติประมาณนี้คุณจัญญพร happy ไหมครับ
happy ค่ะ
เห็นเทคนิควิธีการในการ search วันนี้แล้วถ้าอยากใส่ตัวกรองอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะได้ candidate ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณที่มาร่วมกันนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือข้อดีข้อสำคัญของการมีฐานข้อมูลเยอะๆและรู้วิธีการในการ
ครับ
search นะครับถ้าเรามีฐานข้อมูลใหญ่แต่เราใช้เครื่องมือไม่เป็นก็อาจจะใช้เวลานานเหมือนกัน
แล้วฝากเป็นทิปไว้นะครับอย่างเคสเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราทำตัวตั้งต้นให้มันเยอะไว้ก่อนเราหา sales sales ไอ ที sales executive นะครับให้มันจับเป็นกว้างก่อนแล้วเราค่อยใส่ keyword ลงไปว่าเราอยากได้อะไรอยากได้
ได้
application security มันก็จะค่อยๆแคบลงมานะครับ
ชื่อเฉพาะทั้งหลายนี้ยิ่งใส่ชัดเจนนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ